ผักขี้หูด ยาวกว่าฝ่ามืออีก ซิมเบิ่ง เผ็ดๆ อ๋อ คือผักกาดหิน หมากขี้หูดเฮาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ ปลูกไว้สองต้นหลายหนึ่ง กินบ่เบิดเด้นี่ เดี๋ยวเฮาจะเก็บไปฝากหมู่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งผักเฮา ไปเที่ยวกลับมา ผักเริ่มแก่แล้ว กินบ่ทันละ เดี๋ยวจะเก็บผักไปฝากหมู่แล้วจ้ะ เก็บผักขี้หูดไปฝากหมู่ดูนี่ เบิ่งเด้อ หลาย กินบ่เบิดเด้นี่ เทิงเห็ดเทิงหยังหลายโพดเฮา ช่วงนี้ Thai Udon หยุดอยู่เดือนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พอดีบ่ได้กลับไทยก็เลยเลาะอยู่แถวสวีเดนแถวนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ หลังจากไปเที่ยวมา 10 กว่ามื้อแล้ว บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งสวนผักเฮา สวนผักเฮาเด้อ ผักเต็มเลยนี่ ผักขี้หูดเนาะจ้ะเนาะ เฮาปลูกไว้สองสามต้น กินบ่ทันจ้ะ เบิ่ง เฮาสิมาเก็บ เก็บไปฝากหมู่เนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิแก่ก่อน นี่ เบิ่งดู เก็บบ่หวาดบ่ไหว เก็บเอามันหมดเลย ดอกมันเริ่มหมดแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ว่าช่วงที่เฮาไปเที่ยว บ่ได้อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ มันก็ขึ้นมาเต็มเลย มันก็เก็บจั่งใดเบิดนี่ กินบ่เบิด เริ่มแก่แล้วก็มี แต่ว่าเฮาก็เก็บเอา กินเทื่อแรกเลยค่ะ ผักขี้หูดนี่ เพราะว่าบ่เคยกินเลย แต่บ่เคยฮู้จักอยู่เมืองไทยเลย เพราะเดี๋ยวนี้หมู่เพิ่นเพาะพันธุ์ไว้แล้ว เพิ่นเลยแบ่งต้นมาให้ปลูก เฮาก็ปลูกไว้ กินบ่ทันจ้ะ มันหลาย รสชาติออกแบบจั่งใดล่ะ ออกเผ็ดๆ แหม รสชาติออกเผ็ดๆ หวานๆ ก็มาลวกมาผัดกินแซ่บอยู่นี่ ก็สิเก็บไปฝากหมู่ หมู่เพิ่นมักกินอยู่ เฮากินปีแรก เทื่อแรกเฮารู้สึกว่ามันแปลกๆ แหม บ่ชินแหม แต่ก็กินนะ หลายโพด เก็บบ่หวาดบ่ไหว เก็บมันหมดโลด ผู้ใดสิเอาก็แบ่งใส่ถุงไปฝากไว้บ้าน ผักใหญ่ใหญ่ มึงดู บ่ธรรมดาเด้ ผักขี้หูด พันธุ์ผักประเทศไทย แต่ว่ามาปลูกอยู่นอร์เวย์ มึงดูจ้ะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ เฮาซื้อปุ๋ยขี้ไก่มาก็มาหมักใส่น้ำเนาะ หมักใส่น้ำแล้วเฮาก็แบ่งตักผสมน้ำ หดเนาะจ้ะ นี่แหละช่วงบ่ได้ใส่สารเคมีหยังนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาปลูกกินเอง ก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ผสมหมัก เฮ็ดเป็นน้ำหมักเนาะ หมักน้ำไว้แล้วก็เวลาเฮามาหด เฮาก็มาผสมน้ำอีกที เพราะขี้ไก่มันเค็มเนาะ ก็ปลูกก็บ่ได้ บ่ได้มืออาชีพ แต่ว่าก็ถามหมู่แหน่โน่นนี่แหน่ ก็พอได้กินอยู่เดะล่ะผักเนาะ ได้พันธุ์ผักมา แล้วที่เฮามาปลูกเบิ่งดูแลเอา หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แป๊บๆ เดียว มันสิเก็บเบิด เกือบเบิดนั่นล่ะ เพราะว่ามันเริ่มสิแก่แล้วนะ บอกหมู่มาเก็บเอา หมู่ก็บ่มีเวลาเด้ เฮาก็ต้องเก็บไปฝากเอาตั๊ว เพราะว่าเฮาก็กินบ่หวัดบ่ไหว เก็บจ่งไว้จักหน่อยนี่มันอาจสิแก่เนาะจ้ะ เต็มอยู่ สิกินไหว กะต่าน้อยบ่พอเด้เนี่ย สงสัยสิเอากะต่าใหญ่มาใส่ นี่ เก็บบ่หวาดบ่ไหว หลายอีหลี จักสิเก็บจั่งใดไหวล่ะบาด มันหลายโพดแหม อ๋อ ปลูกแล้วก็ได้ยากตัวนี้ ปลูกแล้วก็ได้ยาก ได้เก็บอีกตัวนี้ฮะ มันก็คนหลายกันแต่กะต่าแล้วจ้ะ เปลี่ยนกะต่าใหญ่เลย เพราะว่ามันสิได้เก็บง่ายเนาะ เก็บหมดนี่ล่ะ เก็บหมดนี่ล่ะ ไปฝากหมู่ ผู้ใดอยากกินก็ไปเอา มันหลายคักโพด ขี้ไก่หมักใส่น้ำหด ได้ผล 100 เปอร์เซ็นต์จ้ะ เพิ่นปลูกขาย คนประเทศนี่ คนไทยที่มาอยู่นอร์เวย์ก็สูตรนี่เพิ่นปลูก เพิ่นได้ขายนะ เพราะว่าสารอาหารมันใส่ผสมน้ำแล้วมันเข้าลงไป มันดูดกินได้ทันทีเลยแม่จ้ะ นี่คือขี้ไก่หมัก ขี้ไก่หมักแล้วก็หดน้ำ ผสมน้ำหด สูตรเพิ่นให้มา ง่ายๆ เบิ่งฝักนี่จ้ะ ยาวอะ ยาว ยาวส่ำฝ่ามือเฮาเลยเพิ่น เห็นบ่ ฝักใหญ่ใหญ่ ผักขี้หูด ผักขี้หูดใหญ่ เด้อ เก็บมันเลยบัดนี้ เก็บบ่ต้องไปเก็บไสเลย ปลูกผักเอง เก็บเองอยู่บ้านเลยบัดนี้ มันจุ่มนี่เด้อ มันจุ่มนี่เด้อ ดกอีหลี ดก ดกต้นจนว่าต้นมันล้มแหม แม่นหมดนี่ ปลูกสองต้นสามต้นก็กินได้กินเต็มที่แล้วจ้ะเนาะ เบิ่งดู สะออนเนาะ ดังป๊อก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  เก็บผักขี้หูด ปลูกเอง ผักปลอดสารพิษ นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ เฮาเก็บผักขี้หูดนะจ๊ะ มาเบิ่งผักขี้หูด ผักขี้หูดปลูกสองต้นนะจ๊ะ หลายขนาด ดกขนาด ลูกฝักยาวยาว ขี้หูดยาวอีหลีดิ พุ้น เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยัง เฮาปลูกแค่ ปลูกแล้วก็ใส่ ปุ๋ยขี้ไก่เนาะจ้ะเนาะ หมักน้ำขี้ไก่ ครั้งแรกในชีวิตเลยได้พันธุ์มาสองต้นจากหมู่ ขอบคุณเด้อจ้า พี่สีที่เอาพันธุ์ผักขี้หูดมาให้ปลูกลองเบิ่งนี่ เห็นบ่ ปลูกแล้วได้กินอีหลี แต่เฮากินบ่เบิด ได้หลายขนาด เฮากินบ่เบิดนี่ เดี๋ยวเฮาไปฝากหมู่เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พาเก็บผักขี้หูดจ้ะ ผักขี้หูดครั้งแรกในชีวิตเลย แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด ผักขี้หูด ยาวกว่าฝ่ามืออีก ซิมเบิ่ง เผ็ดเผ็ด เออ คือผักกาดหิน หวานหวานเผ็ดเผ็ด เอาไปลวกหรือไปอ่อมแซ่บเลยจ้ะ ขี้หูด โอ้ อย่างเผ็ดเลย ซิมให้เบิ่งหนึ่ง เผ็ดเลย ยังเผ็ด